ผมไม่ค่อยอยากจะสุ่มเลยนะ เพราะว่า แน่นอนฮะ มันเกลือแน่นอน ผมมีความรู้สึกว่ามันเกลือนะ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม eieiko คัสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยฮะ เราจะมาสุ่มตัวละครอย่างโซนิกนะฮะ เพราะว่าตอนนี้โซนิกก็มาจำกัดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แน่นอนครับผมจะเอาโซนิกแบบหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วก็รวมการันตีด้วย ดังนั้นเราก็ไปเปิดกันรัวๆเลยดีกว่าครับผมไม่ต้องรีรอนะฮะ เปิดไปสิบใบแรกกันเลย ยาวๆไปครับผม ตึ๊ดตึ๊ด ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรนะฮะ ก็ต้องรอแสงสีทองกันต่อไปนะครับผม
ついに究極のステロイド上腕二頭筋。
เราไม่สน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องได้อย่างน้อยหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็การันตีอีกหนึ่งตัวนะฮะ โอ้โห สีทองไม่เห็นมีเลย เมื่อไหร่สีทองจะมาวันนี้เนี่ย เปิดมาก็แฮมเมอร์เฮดแล้วฮะ ไปอีกสิบใบครับผม ถ้าเกิดเปิดมาได้แบบตั้งแต่ตัวแรกผมจะดีใจมากเลยนะ เพราะว่า เราจะแบบได้แน่นอนอย่างน้อยสองตัวนะครับ แต่เป้าหมายของผมก็คืออยากได้สามตัวนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าดวงไม่ดีนะ <laughs> แต่ผมคิดว่าทุกครั้งนะฮะที่ผมมาสุ่มดวงดีมันมักจะหายไปไหนก็ไม่รู้
我々は数が増えすぎ。
เออ นั่นแหละครับ โอเค ไปลุยกันต่อครับ สามสิบใบครับผม เนี่ย ใบที่สี่สิบแล้ว เปิดมาครับ โอ้โห ดอกเตอร์เจนัท ไป
自分たちに進化の必要性がないと。
โอ้ย ยากเย็นซะเหลือเกิน ไปครับต่อ ห้าสิบใบแล้วนะ ห้าสิบใบมันต้องออกทองสักอันแล้วดิ อืมสีม่วง ให้ตายเถอะ
そんな殺気に気づかぬと思うか。
ไป ให้ตายเถอะ ไปกันต่อ อือหือ ยากเกิน ยากเกิน จะร้อยใบแล้วนะไม่ออกสักอันเลยเหรอ
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
ขอสักอันเถอะ เก้าสิบใบแล้วนะ ออกหน่อย ออกหน่อย ผมว่ามันต้องออกรอบนี้แหละ
歯向かった者は必ず消すのが。
ถ้าไม่ออกมันก็อื้อหือคือมัน มัน มันจะโหดร้ายกับผมเกินไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เกิน อืม อ่ะ ไม่ใช่ร้อยใบดิ อันนี้แปด เพิ่งแปดสิบ เพิ่งแปดสิบนะครับท่านผู้ชม ผมนับผิด <laughs> ผมลืมไปว่ามีร้อยแปดสิบเจ็ดใบนะ เออ ต่อครับ เก้าสิบใบแล้วนะ ครึ่งทางแล้วนะเพื่อน เออ ทุกคนกำลังมองร่างกายของข้า อือหือ
みんなが俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。
ไม่ใช่ดักชาย ดักชาย มาทำไม ขอโซนิก โซนิก โซนิก อย่างน้อยขอสองตัว กองน้อยขอสองตัว ไม่งั้น
焼却。
แตกแน่นอน
は埼玉先生の弟子。
ขอสองตัวเถอะท่านผู้ชม โอ้โห ขอสองตัวเถอะ จี เอ็ม จี เอ็ม สองตัวนะ สองตัวนะ ให้ค่าเถอะ สองตัวนะ อย่ามาเล่นลิ้นกับผม ไม่เอา
俺は
โอ้โหแม็กสายฟ้า
ヒーロー。
สีทอง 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 ผมคิดว่าน่า เอ่อ ต้องออกมาก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปสุ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> ไปครับ โอ้โห ร้อยยี่สิบแล้ว ร้อยยี่สิบใบแล้ว ร้อยยี่สิบใบแล้ว เอาจริงๆเมื่อกี้มันออกตอนที่ร้อยผมคิดว่ามันน่าจะมาตอนประมาณร้อยห้าสิบ
今日は歌手として新曲の宣伝に。
ไม่ก็ร้อยแปดสิบเลย <laughs> ขอร้องละ ออกเถอะ ออกเถอะ นะ
今日は歌手として
โอ้โห หน้ากากวาน
新曲の宣伝。
หน้ากากวาน ไปครับ เรือนต่อ ไป อีกที โอ้ย สี่สิบใบสุดท้าย โซนี่ขอออกเธอ ไม่อยากลาออกการันตี
俺のような立派なヒーローを目指せ。
มันจะเกลือเกินไปเพื่อน ห้าสิบใบแล้ว ร้อยห้าสิบแล้ว เริ่มสำรวจกันเถอะสปริงบัตแต่โอ้โหไม่กับใบเดีย
早速調査を始めます。
ขอร้องละก็ต่อ โอ้ย เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ ไม่เอา ใส่อาวุธเหมือนกัน แต่ว่าอยากได้โซนิก นิก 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 โอ้ย ท่านผู้ชมครับ ผมว่าถ้าเกิดไม่ได้นี่คือ เกลือ
我々は数が増えすぎだ。
อย่างแท้จริงและเกลืออย่างสุดซึ้งไป สีทองหน่อย ทอง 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 อ้าว ทุกคนกำลังมองล่าง เรียบร้อยครับ
みんなが俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。
โคตรจะเกลือครับ ผม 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 โอ้โหย เกลือได้
俺はヒーロー。
ใจ โอ้ย my god อะไรวะเนี่ย โซนิกเกลือที่แท้จริง โอ้โห ท่านผู้ชมทุกท่านครับ โอ้โห คือมันเกินไปเปล่า <laughs> อะไรวะเนี่ย แม่ มันเกินไปละ โอ้โห คือตัวต่อไปแน่นอนมันต้องออกครับท่านผู้ชม และเนี่ยเดี๋ยวผมไปรับการันตีก่อนเลยดีกว่า โอ้โห อะไรวะ คือผม <laughs> คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ <laughs> เนี่ย โอ้โห ได้โซนิกมาแต่มัน <laughs> โซเกลือฮะ ไม่ใช่โซนิกและโซเกลือนะฮะ อะไรวะ โอเคฮะ ท่านผู้ชมก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปอัพตัวละครต่อนะครับ
A few moments later.
โอเคครับเดี๋ยว
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
เรามาอัพโซนิกกันเลยดีกว่านะ โอ้ย คือแบบ <laughs> ผมอยากจะร้องไห้อ่ะคืออะไรวะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
มันเกินไปหรือเปล่าจี
見逃してやってもよかったんだ。
เอ็ม นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเวลหนึ่งร้อยสิบนะฮะ นี่แหละฮะ
今日の目的は皆殺し。
เราก็ได้ตัวละครอย่างโซนิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงทีมหลักนะ โอเค นี่ครับ นี่ก็คือทีมหลักผม ไป โอ้โห เพื่อนผมเมื่อกี้เห็นไหมฮะท่านผู้ชม มันบอกว่าสามสิบใบได้ <laughs> คือมันจะดวงดีไปไหน ของผมร้อยแปดสิบใบการันตี เพื่อนมันแม่งอะไรของมันเนี่ย เงือดไหลวะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปใส่พวกแผ่นต่างๆนะครับให้กับตัวละครอย่างโซนิกนะฮะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
เดี๋ยวเราโยกของก่อน
戦う前から負けていたんだ。何度やっても結果は変わらんぞ。
ไป โซนิก ใส่ครับ ใส่ของให้โซนิก ใส่ของให้โซนิก โซนิกอยู่ไหน โซนิกอยู่ไหน เอ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
อ ไป ไป
見逃してやってもよかったんだがな。
ไปฮะ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราต้องโยกย้ายนะครับ
怪人主体の新世界が形成さ
เราเตรียมโยกย้ายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
อ่า บวก
見逃してやってもよかったんだがな。
ใส่เข้าไปครับ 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 ตอนนี้ก็ความเร็ว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกฮะ แล้วก็เอาของโบรอส
さあ、
ออกมา เพื่อน
俺のせいに刺激を与えてくれ。
อ่าใส่นี้เข้าไป โบรอสมา
そのために。
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ใส่เข้าไปครับ ความเร็วอยู่ที่
見逃してやってもよかったんだがな。
เท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยอ่ะ อ้าว ทำไมยังเจ็ดร้อยอยู่อ่ะ โบนัสต่อสู้เหรอ เดี๋ยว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 โอ้โห
俺のせいに刺激を与え。
ใส่ผิดอันครับ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ใส่ไป เอ
見逃してやってもよかったんだがな。
อความเร็วพุ่งขึ้นมาฮะ
俺のせいに刺激を与えてくれ。
อืม ความเร็วขึ้นมาเท่าไหร่
この俺にでかい態度さえ取らなければ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหสวยจัด
見逃してやってもよかったんだがな。
โอเคนะ ความเร็วของโซนิกตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ โอ้โห ถือว่าเร็วค่อนข้างเร็วอยู่นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ตัวละครอย่างโซนิกนะฮะ ก็ขึ้นมานะฮะ เป็นโซนิกร่าง Awake เขียนว่าไร้เทียมทานนั่นเองครับ สำหรับวันนี้อีโกก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับวันนี้อีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ